สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ้มก็จะมาสอนเพื่อนๆเพิ่มผู้ติดตาม Instagram หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าเพิ่ม ฟอล IG กันค่ะ หากใครพร้อมแล้วเราไปดูกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ LINE แล้วกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนเลยค่ะ พิมพ์ @follow and like ก็จะเป็นบริการของทางร้าน Follow Emergency ค่ะ แล้วก็เริ่มทักหาแอดมินได้เลยนะคะ แอดมินเขาก็จะส่งราคาของเพิ่ม ฟอล IG มาให้เราแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ 100 ฟอลมีไปจนถึง 100,000 ฟอลเลยนะ อีกทั้งยังมีทั้งคนไทยและต่างชาติอีกด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะทดลองกันที่ 100 ฟอลต่างชาติกันก่อนค่ะ พอเราเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อย แอดมินเขาก็จะส่งรูป QR code มาให้เรานะคะ เราก็เอาไปสแกนจ่ายเงินในแอปธนาคารใดๆก็ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาสลิปมาส่งให้แอดมินแบบนี้นะ ยอดเริ่มของอุ้มนะคะ 2,210 ฟอลค่ะ ระหว่างนี้ก็refresh หน้าจอรอยอดขึ้นได้เลย จะเห็นว่ายอดค่อยๆ ทยอยขึ้นแล้วนะคะ ทยอยขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ และแล้วตอนนี้ยอดก็ขึ้นจนใกล้ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ รอไม่นานเลยไม่ถึง 5 นาทีเลยค่ะ สรุปเลยนะคะร้านนี้ทำได้จริงไม่ต้องรอนานเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มผู้ติดตาม Instagram หากใครสนใจสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินเขาได้เลยนะคะ ที่ Line @follow and like เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นให้ดูในคลิปนี้นะ วันนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย